อยู่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เพิ่นก็มีการส่งเสริมการปลูกกาแฟโรบัสต้านะครับสำหรับจังหวัดศรีสะเกษเพื่อที่สร้างรายได้เสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตลอดทั้งปีนั่นเองครับ นายสุรสิทธิ์อินทรากรอุดมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็เป็นประธานในพิธีนะครับเปิดการฝึกอบรมการปลูกกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษรุ่นที่1นะครับและมอบต้นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านะครับให้กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่100คนนะครับผมที่ได้เข้ารับฝึกอบรมในเทื่อนี้นะครับที่ห้องประชุมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสำหรับงานนี้ครับนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับนายสราวุธทรงโฉมนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวนะครับว่าสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนผลิตกาแฟโรบัสต้าครบวงจรนะครับก็มีเป้าหมายให้เกษตรกรได้มีทางเลือกในการผลิตสินค้าจากการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนะครับโดยส่งเสริมให้มีการปลูกกาแฟโรบัสต้านะครับมีการดำเนินการครบวงจรตั้งแต่ว่าสิเป็นการปลูกการเก็บเกี่ยวและการแปรรูปจำหน่ายนะครับพร้อมทั้งกลุ่มผู้ปลูกกาแฟโรบัสต้า อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษในเทื่อนี้นะครับเพิ่นก็ได้รับการสนับสนุนการฝึกอบรมอาชีพการปลูกกาแฟโรบัสต้านำโดยได้รับการสนับสนุนต้นกาแฟจากศูนย์เกษตรภูสิงห์นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับให้กับสมาชิกกลุ่มและเครือข่ายเกษตรจึงได้จัดฝึกอบรมนะครับจัดโครงการอบรมและมอบต้นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านะครับเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มนะครับได้มีอาชีพเสริมและสามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปีเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เกษตรกรนะครับที่ต้องการปลูกกาแฟโรบัสต้าและเพื่อผลักดัน พืชกาแฟให้เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษต่อไปนั่นเอง